ค่ะ จากหน้าไพ่นะคะ ก็จะมีเอ่อดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะเอ่อไม่มีธาตุลมนะคะ แล้วก็เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะคะ เด่นๆจะมีเอ่อมังกรนะคะ แล้วก็ เออมีมังกรราศีเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็เรียกว่า มีความผูกพันที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ หรือมีเวรกรรมร่วมกันนะคะ เอ่อน่าจะมีอะไรบางสิ่งนะคะที่ยึดเหนี่ยวคุณกับเขาไว้นะคะ ก็เป็น Devil นะคะ แล้วก็นี้นะคะหนึ่งถ้วยนะคะมาขยาย King of Wands นะคะ King of Wands เนี่ยจะเป็นลักษณะของ เอ่อพวกผู้บริหารได้นะคะหรือไม่ก็คนที่แบบค่อนข้างที่จะทำงานเก่งมีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะนะคะแล้วก็เขาจะเป็นแนวแบบ เอ่อเรียกว่าตัวท็อปตัวฮอตได้นะเขาก็เรียกว่ายังรักคุณอยู่นะอยากจะมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่นะคะถ้าเป็นหนึ่งถ้วยนะคะหรือไม่ก็ตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก็คือมีความลุ่มหลงพิศวาสคิดสิบแปดบวกนะคะแล้วก็มีความรักนะคะหนึ่งถ้วยนะคะอยากจะมามอบให้นะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่นิ่งนะคะ ถ้า King of Wands นี่จะไม่ค่อยนิ่งนะคะเป็นคนแบบ เออไม่ใช่คนโลเลว่ะ ไม่ใช่คนโลเลนะคะ แต่ว่าออกแนวที่แบบ เอ่อพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ หรือไม่ก็คือเห็นใครก็ชอบไปหมดนะคะ เพราะว่าเป็นพวกเหมือนคาสโนวาก็ได้นะคะ นี่ก็คาสโนวานะ ถ้าเก้าถ้วยนี่คือ เจ้าชู้มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นไพ่ใบนี้เป็นไพ่เพศ แอล จี บี ที ได้นะคะเก้าถ้วยเนี่ยก็คือเป็นคนที่ เอ่อเรียกว่าสาวๆชอบเยอะก็ได้นะคะ มีแนวเอ่อชอบสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะ แล้วก็ แนวเมาค่ะ สายเมานะคะสาย drink นะคะ ก็ฮอตนะคะ มีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะนะคะ นี่ก็ถ้ากลับมาที่เดิมนะก็เรียกว่าเขามี passion จะมาเริ่มกับคุณนะคะ แล้วก็หลงใหลในเสน่ห์อยู่นะ ส่วนนี้นะ Queen of Pentacle นะ คุณเป็นคนที่นิ่งแล้วก็ดูเลอค่านะสำหรับเขาเขารู้สึกว่าคุณเป็น คนหนึ่งที่เขารู้สึกว่า เออเหมือน ถ้าเขาไปเทียบกับคุณเขาจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขา เขารู้สึกว่าเขาไม่กล้าเล่นเล่นกับคุณนะคะ อาจจะต้องจริงจังค่ะก็สี่ถ้วยมีความเบื่อเซ็งค่ะเบื่อในการที่อาจจะคิดว่าจะเข้าหาคุณแบบไหนถึงจะถูกใจนะคะคุณอาจจะดูบุคลิกเหมือนลุคเลิศเลิศเชิดเชิดนะคะ ควีนเหรียญนะอาจจะทำกิจการส่วนตัวก็ได้นะแต่ว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่นิ่งแล้วก็ดูมั่นคงนะคะไม่ใช่คนวอกแวกหรือว่าวูบวาบไวเปลี่ยนใจง่ายไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็เลยทำให้เดาทางยากนะคะสี่ถ้วยเขาอาจจะรู้สึกว่า เออไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไงนะคะ แต่ว่ามีสองถ้วยด้วยนะคะ ก็คือยังรู้สึกเป็นคู่รักอยากจะจีบอยากจะเข้าหานะคะหรือไม่สี่ถ้วยนี่ก็คือว่ามีคนมาชอบเขานะคะ แต่เขาไม่สนใจนะคะ สังเกตว่าเขาเบื่อเลยนะไม่เอาถ้วยเพิ่มนะคะก็ ตอนนี้เล็งแค่คุณนะคะ แล้วก็ซีกขวานะคะ เป็นคนรักเก่าเพื่อนเก่าได้นะคะอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะถ้าไม่ใช่คนรักเก่าก็คือเพื่อนเก่าคนเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะมีการติดต่อนะคะแปดไม้นะคะ ก็ หรือไม่อีกอย่างนึงก็คืออาจจะมีการติดต่อจากเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนรักเก่าหรือเพื่อนเก่าก็แล้วแต่นะเคยผูกพันกันในอดีตพอคุณติดต่อมาเขาก็ดีใจกระโดดโลดเต้นเลยเห็นไหมคะค่ะก็มีความสุขดีนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะคิดกังวลว่าจะเข้าหาคุณยังไงแต่พอคุณติดต่อมา ก่อนเขาก็ดีใจนะคะทำให้ปลดล็อกบางอย่างนะคะก็มีความสุขเลยนะคะก็ เหมือนไปปาร์ตี้เลยนะคะเก้าถ้วยนะคะจากหน้าไพ่รวมก็เป็นประมาณนี้ค่ะ